สวัสดีครับพบกับพี่หวาน วันนี้พี่หวานจะมาพูดเรื่องที่ดินตาบอดนะครับแล้วก็ทางจำเป็นนะครับเนื่องจากที่ดินเนี่ยเป็นปัจจัยในการผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับมนุษย์ที่สำคัญกฎหมายเนี่ยต้องการให้ที่ดินทุกแปลงเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินแปลงใดที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะนี่นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยนะครับจึงบัญญัติเรื่องของทางจำเป็นนะครับสำหรับที่ดินตาบอดไว้นะครับที่ดินตาบอดเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ มีถนนอยู่เส้นเส้นหนึ่งนะครับก็มีที่ดินของคนเลี้ยงแกะอยู่ติดถนนแปลงถัดมาก็เป็นของคนปั่นจักรยานนะครับแล้วก็แปลงถัดมานะครับเป็นของคนปลูกผักนะครับ ด้านซ้ายขนาบด้วยที่ดินของนักบาสนะครับด้านขวาเป็นที่ดินของนักบอลนะครับกรณีอย่างนี้นะครับที่ดินของคนปั่นจักรยานเนี่ยนะครับไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะนะครับเขาเรียกว่าที่ดินตาบอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับที่ดินของคนปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถนะครับขอทางจำเป็นนะครับผ่านที่ดินของคนเลี้ยงแกะหรือนักบาสหรือนักบอลนะครับเพื่อออกสู่ทางสาธารณะได้นะครับทีนี้ทางจำเป็นเนี่ยนะครับเขาให้สิทธิ์เป็นทางตามกฎหมายนะครับจึงไม่จำต้องจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินหรือผู้รับโอนนะครับที่ใช้สิทธิ์ต่อจากคนปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ทางจำเป็นนี้ต่อไปได้หรือกรณีที่คนปั่นจักรยานนะครับตอนแรกตอนที่เข้าไปซื้อที่ดินเนี่ยนะครับจะรู้ว่าที่ดินที่ตนเข้าไปซื้อเนี่ยจะเป็นที่ดินตาบอดไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ขอร้องต่อศาลเพื่อให้เปิดเป็นทางจำเป็นได้ กรณีที่ขอทางจำเป็นเนี่ยนะครับสามารถขอได้แต่เจ้าของที่ดินเท่านั้นนะครับก็คือคนที่ปั่นจักรยานเป็นเจ้าของที่ดินเท่านั้นนะครับถ้ามีบุคคลอื่นเข้าไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของคนปั่นจักรยานเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขอทางจำเป็นผ่านที่ดินของคนเลี้ยงแกะนักบาสหรือนักบอลออกสู่ทางสาธารณะได้ เมื่อขอทางจำเป็นนะครับผ่านที่ดินของบุคคลต่างๆแล้วเนี่ยคนปั่นจักรยานเนี่ยก็ต้องชดใช้นะครับเป็นค่าทดแทนที่ดินให้กับนักบาสนะครับคนเลี้ยงแกะหรือนักบอล เรื่องนี้มีปัญหาอยู่ว่าคนปั่นจักรยานเนี่ยมีทางนะครับเป็นทางเดินหรือทางปั่นจักรยานเนี่ยผ่านที่ดินของคนเลี้ยงแกะออกสู่ถนนนะครับออกสู่ถนนได้ต่อมาเนี่ยคนปั่นจักรยานเนี่ยถูกหวยนะครับหรือรวยมาด้วยเหตุใดก็แล้วแต่มีเงินซื้อรถยนต์ขับประกอบกับมีถนนเส้นใหญ่นะครับตัดผ่านที่ดินของนักบาสของคนปลูกผักแล้วก็นักบอลนะครับปัญหาคือคนปั่นจักรยานเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยปั่นจักรยานแต่ตอนหลังมีเงินซื้อรถยนต์เนี่ยจะสามารถขอทางจำเป็นผ่านที่ดินของนายคนปลูกผักหรือคนนักบาสหรือนักบอลเนี่ยเพื่อออกสู่ทางสาธารณะเส้นใหญ่ได้หรือไม่กรณีอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า คนปั่นจักรยานเนี่ยมีที่ดินของเขาเนี่ยมีทางออกสู่ทางสาธารณะแล้ว โดยทางดังกล่าวผ่านที่ดินของของคนเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นคนปั่นจักรยานเนี่ยจึงไม่สามารถขอทางจำเป็นผ่านที่ดินของคนปลูกผัก นักบอลนักบาสเพื่อออกสู่ทางสาธารณะเส้นใหญ่ได้ เพราะเขาถือว่าที่ดินของคนปั่นจักรยานไม่ใช่ที่ดินตาบอดแล้ว เนื่องจากมีถนนมีทางเนี่ยเส้นด้านบนเนี่ยนะครับออกสู่ทางสาธารณะแล้ว กรณีดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดสองทับสองห้าหกสาม ตัดสินไว้นะครับ ได้ฟังพี่หวานเกี่ยวกับแนวคิดของทางจำเป็นในที่ดินตาบอดไปแล้วจบไปแล้วนะครับ ก็พึงระลึกว่าท่านจะใช้ทางจำเป็นเนี่ยผ่านที่ดินของใครเนี่ยก็ต้องทำให้เขาเนี่ยเสียหายให้น้อยที่สุดนะครับ ถึงแม้กฎหมายจะให้โอกาสท่านผ่านที่ดินของเขาได้นะครับ แล้วก็ต้องเสียค่าทดแทนที่ดินที่เขาสูญเสียไปให้เขาด้วยนะครับสำหรับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่หวานด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำการปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้พี่หวานก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย